สวัสดีครับเซเว่นกลับมาแล้ว อี พี นี้ผมมาอยู่จังหวัดตรังนะครับ คนที่นี่ให้ความสำคัญกับอาหารมื้อเช้า วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าในพื้นที่มีร้านอาหารเช้าไหนที่น่าสนใจมั่งนะครับ ตามมานะครับ เริ่มต้นกันที่ร้านน้ำชาโรตีบังริดนะครับ ร้านนี้ทุกเช้าจะแน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่จะมาทานอาหารเช้ากันนะครับ เมนูก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ทั้งติ่มซำโรตี ข้าวต้ม แล้วก็ชุดเบรคฟาสต์นะครับ ยังมีร้านอื่นที่ต้องไปลองนะครับ มามาไปกัน ฝนก็เริ่มจะมาแล้ว สงสัยคงต้องหาอะไรกินแถวๆนี้แหละ ตามมานะครับ
มาแล้วต้องกินไก่ย่างนาป้อนะคะ ตอนนี้จะเป็นไก่ย่างนาป้อ ถ้ามาไม่ถึงไม่ได้กินนะคะ
ไก่
ถ้าไก่ย่างนาป้อค่ะ
เอ่อ นี่นะครับโฉมหน้าของไก่ย่างนาป้อ สำหรับผม ผมว่ามันหวานเกินไปนะครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปรวมของอร่อย ในควนปริง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ